จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยและมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานานคืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชและเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายเช่นวัดล่องขุนดอยตุงภูชีฟ้าเชียงแสนแม่สายน้ำตกขุกนกรแต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ ดานางแรเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงรายเพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามบ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่414หมู่13ตำบลนางแลอําเภอเมืองจังหวัดเชียงรายจากมหาวิทยายลัยราชภัฏเชียงรายไปประมาณ2กิโลเมตรสำหรับการเดินทางไปบ้านดำขับรถจากมหาวิทยายลัยราชภัฏ ตรงไปเลยบริษัทแบบซี่ไปประมาณ200เมตรเจอป้ายบ้านแม่ปูคาหมู่ที่13ตําบลน,นางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายซอย1ขับรถเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆขับไปจนเจอป้ายบอกทางไปบ้านด็อกเตอร์ทวันดัชนีแล้วเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงไปจนเจอบ้านดำ ค่ะตอนนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายในพระวิหารนะคะเชิญชมท่ายในเลยค่ะอาจารย์ทวันดัชนี ปัจจุบันอายุ62ปีเกิดเมื่อวันที่27กันยายนพุทธศักราช2482ที่จังหวัดชิงรายเป็นบุตรของนายสีและนางบัวคำดัชนีเป็นบุตคลสุดท้องในจำนวนพี่น้องสีคนมีบุตรชายหนึ่งคนบ้านอาจารย์ถวันดัชนีเป็นบ้านส่วนบุคคลตัวบ้านจะมีทั้งหมด32หลังในพื้นที่39ไร่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน คิดเองออกแบบเองบ้านอาจารย์ถวันสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช2518ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่อาจารย์ถวันเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมโดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ทวันดัชนีได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวางเห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ภาษาต่างประเทศที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมายและนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ทวันดัชนี ประวัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะนับแต่เรียนสําเร็จชั้นมัธยมที่จังหวัดเชียงรายอาจารย์ถวันได้เข้าเรียนศึกษาที่โรงเรียนพอช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงรายและเป็นนักเรียนพอช่างดีเด่นด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำฉับไวภาพวัดเบญจมาบบพิษได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาตินครโตเกียวประเทศญี่ปุน่นและแสดงในนิทรรศการศิลปะ ร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทยค่ะ <Fur> ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะเยี่ยมชมโดมที่อาจารย์ทวันดัชนีนะคะได้สะสมของไว้ในที่ในโดมนะคะเชิญเที่ยวด้านในเลยค่ะ จบจากโรงเรียนพอช่างในปีพุทธศักราช2500อาจารย์ถวันได้เดินตามแนวของดำรงวงอุปราชจิตกรรุ่นพี่นักเรียนทุนจากลำปางซึ่งเป็นผู้จุดป,ประกายให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตกรรมปฏติมากรรมมหาวิทยายลัยศิลปากรภายใต้การอำนวยการสอนของาศาสตราจารย์ศิลป์ีรศีและสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวันพัฒนางาน จากภาพวาดเหมือนจริงไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทยแล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ถวันดัชนีกับพลต,ร,ตรวจตีหมอมหลวงราชวงศ์คือกริ์ปราโมทซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและว,วิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่งอาจารย์ถวันดัชนีจัดเป็นบัณฑิตคนหนึ่งในจำนวนไม่กี่คน ของมหาวิทยาลัยศิลปากรในขณะนั้นที่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าถ้าไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นแท้จริงแล้วจะได้เพียงอนุป,ปริญญาและหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้วด้วยการสนับสนุนของศาสตราจารย์ศิลป์พีรศรีคณะบดีในเวลานั้น อาจารย์ทวันน์ได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมและการศึกษาของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอกเป็นเวลา5ปีที่ราชวิทยายลัยศิลปะแห่งชาติในประเทศเนเธอร์แลนด์ พลักษณ์ของอาจารย์ทวันดัชนีภาพลักษณ์ของอาจารย์ทวันดัชนีที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือชายร่างสูงใหญ่ค่อนข้างเจ้าเนื้อแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเหนือสีครามเข้มมีเขี้ยวเล็บกระดูกสัตว์ป่าเป็นเครื่องประดับนับตั้งแต่อายุ55ปีไม่เคยใส่เครื่องประดับกาชนิดใดเลยรูปลักษณ์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไปเช่นนี้เป็นจุดยืนยันอันเด่นชัด ของอาจารย์ถวันดัชนีที่ไม่ยอมรับแฟชั่นหรือกระแสวัฒนธรรมทางวัตถุใดๆชีวิตส่วนตัวเป็นคนสมถะกินน้อยนอนน้อยทำงานมากมีงานวาดรูปเป็นกิจนิสัยตลอดชีวิตไม่เคยข้องแวะกับอบายามุกหรือสิ่งเ็พติดใดๆเป็นคนตรงไปตรงมามองโลกนี้แง่ดีมีอารมณ์ขันอาจารย์ถวันศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ปฏิบัติตามหลักมัชิมาปฏิปทาไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไปปฏิบัติสมาธิด้วยการทำงานวาดรูปจึงสามารถนำปรชำัชญาธรรมในพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะจนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกแล้วตะวันตกเข้าหากันในยุคป,ปัจจุบัน การทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจารย์ถวันดัชนีมีโภคทรัพย์อันเกิดจากการวาดรูปค่อนข้างมากในความรู้สึกของคนทั่วไปแต่สำหรับอาจารย์ถวันแล้วเงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุดเงินไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนักเขายังคงเป็นอาจารย์ถวันดัชนีผู้มีชีวิตเรียบง่ายนอบน้อมถ่อมตนยังคงกินน้อยนอนน้อย ทำงานวาดรูปมากสม่ำเสมออยู่เช่นเดิมอาจารย์ถวันพันเงินส่วนใหญ่ไปทำประโยชน์แก่วงการศิลปะทั้งการศึกษาและการสร้างสรรค์เขายังหวังอยู่ว่าวันหนึ่งสังคมไทยจะให้ความสัมพันธ์แก่ศิลปะและการสร้างสุนทรียรสให้แก่ผู้ตนเขาทุ่มเทเวลาส่วนมากฟูลฟักศิลปะสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านดำนางแลที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิด ให้กลายเป็นสถานที่ทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมของชาติด้วยการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านในเนื้อที่กว่า100ร้อยไร่ประกอบด้วยอาคารแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่นภาคเหนือกว่า25หลังและอาคารสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์หลายหลังสำหรับจัดแสดงศิลปะพื้นบ้านซึ่งเป็นผลงานสร้างสารรค์ของช่างท้องถิน่นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้อาจารย์ทวันดัชนีใช้เวลารวบรวมความตั้งใจมาเป็นเวลานานกว่า25ปีตลอดระยะ25ปีที่ผ่านมาอาจารย์ทวันดัชนีอยู่เบื้องหลังการรวมตัวของช่างผู้รังสร,รรค์ศิลปะทั้งช่างในท้องถิน่นและภาคอื่นๆของประเทศไทยเพื่อเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางศรริลปะ อย่างเป็นรูปธปรรมมีผลงานศิลปะหลากหลายออกสู่สายตาสาธารณชนซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากและยังได้บริจาคเงิน12ล้านบาทจัดตั้งมูลนิธิทวันดัชนีตั้งแต่ปีพุทธศักราช2539ด้วยการใช้ดอกผลจากกองทุนนี้สนับสนุนการศึกษาของสถาบันที่ทวันเคยเกี่ยวข้องได้แก่โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม โรงเรียนสามาัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายวิทยาเขตพอช่างและมหาวิทยาลัยศิลปกรให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์สถาบันละสิบทุนตลอดมาจนถึงปัจจุบันทุนสนับสนุนสอนศิลปะไทยโดยดรกมลทัศนายชลีศิลปะแห่งชาติทุนวิจัยแก่มูลนิธิมอมหวงมานิตชุมสายณอยุธยา ทุนมูลนิธิบ้านอาจารย์พลตีหม่อมหลวงราชวงศ์ครุตริ์ปราโมทมูลนิธิพลเอกเปรมติสุรานนท์องคมนตรีรัราฐบุรุษมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงสำนักง,งานศิลปะวัฒนธรรมสถาบันราชพัชเชียงรายบุรณะปฏิสังขรณวังพญาไทยกรุงเทพ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างหนึ่งซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมและสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและลมลื่นได้ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงรายก็อย่าลืมแวะไปบ้านดำของอาจารย์ถวัน์ดชนีที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย